ภาษีรถยนต์ใหม่ 2569 ปรับโครงสร้างใหม่ผลกระทบต่อคุณอย่างไร หลังจากที่ซานุออโต้เปิดเผยอัตราภาษีสรรพสามิตรถยนต์ในปี 2569 มาก่อน https://www.sanu.com/auto/96799/ หลายคนอาจสงสัยว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนักจนเรียกว่าทำให้ตลาดรถยนต์ต้องปรับตัวอย่างมากแต่วันนี้ซานุออโต้จะมาอธิบายให้คุณเข้าใจภาพรวมอย่างละเอียดกับตารางเปรียบเทียบที่ช่วยให้คุณเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจน อัตราภาษีสรรพสามิตรถยนต์ 2569 มุมมองใหม่ ประเภทรถยนต์เกณฑ์การพิจารณาอัตราภาษีปัจจุบันอัตราภาษีใหม่ 1 มกราคม 2569 รถยนต์ไอซ์สันดาปเครื่องยนต์ไม่เกิน 3.0 ลิตรและโค 2 ไม่เกิน 100 กรัมกม 13% ขึ้นอยู่กับโค 2 อาจต่ำกว่า 13% เครื่องยนต์ไม่เกิน 3.0 ลิตรและโค 2 100120 กรัมกม 22% ขึ้นอยู่กับโค 2 อาจต่ำกว่า 22% เครื่องยนต์ไม่เกิน 3.0 ลิตรและโค 2 120150 กรัมกม 25% ขึ้นอยู่กับโค 2 เครื่องยนต์ไม่เกิน 3.0 ลิตรและโค 2 150200 กรัมกม 29% ขึ้นอยู่กับโค 2 เครื่องยนต์ไม่เกิน 3.0 ลิตรและโค 2 เกิน 200 กรัมกม 34% ขึ้นอยู่กับโค 2 อาจ 35% ขึ้นไป เครื่องยนต์เกิน 3.0 ลิตร 40% 50% รถยนต์ MHEV และ HEV เครื่องยนต์ไม่เกิน 3.0 ลิตรและโค 2 ไม่เกิน 100 กรัมกม 4% สำหรับ Eco Car Hybrid 6% เครื่องยนต์ไม่เกิน 3.0 ลิตรและโค 2 100120 กรัมกม 4% หรือ 8% 9% เครื่องยนต์เกิน 3.0 ลิตร 30% 40% รถยนต์ PHEV วิ่งไฟฟ้าล้วน 80 กิโลเมตร ชาร์จ 0% ตามมาตรการส่งเสริม หรือ 8% 5% วิ่งไฟฟ้าล้วนวิ่งได้มากกว่า 80 กิโลเมตร ชาร์จ 0% ตามมาตรการส่งเสริม หรือ 8% 10% รถยนต์ไฟฟ้าเบล 2% 2% จุดสำคัญที่คุณต้องรู้ รถยนต์ไอและ MHEV HEV เครื่องใหญ่ ภาษีจะเพิ่มสูงขึ้นอย่างชัดเจน จาก 40% เป็น 50% และ 30% เป็น 40% เพื่อส่งเสริมให้ผู้บริโภคเลือกรถที่ปล่อยโค 2 น้อยกว่า ซึ่งเป็นนโยบายที่ชัดเจนเพื่อส่งเสริมสิ่งแวดล้อม รถยนต์ PHEV มีการแยกพิกัดภาษีออกจาก HEV อย่างชัดเจน โดยใช้ระยะทางวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนเป็นเกณฑ์หลักและยกเลิกเกณฑ์ขนาดถังน้ำมันเดิมที่เคยส่งผลต่ออัตราภาษี 8% ซึ่งเป็นการส่งเสริมให้ผู้บริโภคเลือกรถที่มีประสิทธิภาพการใช้พลังงานสูง รถยนต์เบล ภาษียังคงอยู่ในระดับต่ำสุดที่ 2% เพื่อส่งเสริมยานยนต์ไฟฟ้าให้เติบโตต่อไป แต่คุณอาจจะสงสัยว่ามันเกี่ยวข้องกับการต่อทะเบียนรถหรือไม่ คำตอบคือไม่เกี่ยวข้องเลยนะครับ เพราะว่า ภาษีสรรพสามิตมีผลกับราคารถใหม่เท่านั้นการปรับโครงสร้างภาษีสรรพสามิตในปี 2569 จะทำให้ราคารถยนต์ใหม่บางประเภท เช่นรถไอเครื่องยนต์ใหญ่ สูงขึ้นและบางประเภท เช่นรถ EV ต่ำลงซึ่งจะส่งผลกระทบต่อการตัดสินใจซื้อรถใหม่เท่านั้น ภาษีประจำปีมีผลกับการต่อทะเบียนโดยคุณยังคงต้องต่อทะเบียนและจ่ายภาษีรถยนต์ประจำปีทุกปีตามปกติ ซึ่งการคำนวณภาษีประจำปีสำหรับรถยนต์นั่งส่วนบุคคล ไม่เกิน 7 ที่นั่ง ยังคงคำนวณตามขนาดเครื่องยนต์ cc และอายุรถไม่ได้ใช้เกณฑ์โค 2 หรือประเภทไฮบริด EV ในการคำนวณภาษีประจำปีโดยตรง ยกเว้นรถ EV ที่มีนโยบายลดอัตราภาษีประจำปี คำถามที่น่าสนใจ คุณคิดว่านโยบายภาษีรถยนต์ใหม่นี้จะส่งผลต่อตลาดรถยนต์ในประเทศไทยอย่างไร คุณเห็นด้วยหรือไม่ว่านโยบายนี้จะช่วยส่งเสริมให้ผู้บริโภคเลือกรถที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น อ่านเพิ่มเติม เปิดภาษีสรรพสามิตรถยนต์ 2569 ใครถูกใครแพง https://www.sanook.com/auto/96799/